ในระหว่างการเดินทางลูกเรือของเรือตระหนักดีว่าสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าประสงค์ให้พวกเขาทำร้ายการกระทำของภาพยนตร์ เริ่มต้นเมื่อวันที่ หก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมื่อเรือค้าขายชาวรัสเซียชื่อเดเมอร์มาถึงนอกชายฝั่งอังกฤษในตอนกลางคืน โดยบรรทุกสินค้าลังไม้ ห้าสิบ ลังหลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มรายงานต่อ เจ้าหน้าที่ว่าไม่มีใครอยู่บนเรือและเขาค้นพบเพียงไดอารี่ของกัปตัน ซึ่งงอยังคงเป็นเบาะแสสุดท้ายของการหายตัวไปอย่างลึกลับของลูกเรือเมื่อสี่สัปดาห์ก่อนนั้นเดเมอร์ได้ขึ้นท่าเรือในวานาบัลแกเรีย บรรทุกสินค้าเพื่อการขนส่งไปยังลอนดอนกัปตันเอลเลียตออกคำสั่ง ให้ผู้ช่วยอาวุโสของเขา ดับเบิลยู ให้รวบรวมสมาชิกลูกเรือที่จำเป็นในบรรดาผู้สมัครเป็นกะลาสีเรือคือดรเคลเมนส์ที่ปรารถนาจะกลับบ้านที่อังกฤษอย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู ชอบคนงานที่แข็งแกร่งกว่า และมีทักษะที่มีประโยชน์มากกว่าในระหว่างนี้ชาวบ้านจากโรมาเนียหลังจากส่งมอบลังต่างๆต่างกระตือรือร้นที่จะออกจากเมืองก่อนพระอาทิตย์ตกดิน โดยไม่ถูกล่อลวงด้วยทองคำ ที่เสนอให้บรรทุกกะลาสีเรือก็เริ่มขนลังแต่ผู้มาใหม่ คนหนึ่งสังเกตเห็นหงอนที่มีรูปร่างคล้ายมังกร ทำให้เชือกหล่นจนเกือบทำให้สินค้าที่ตกใส่โทบี้เคลเมนหลานชายของกัปตัน ซึ่งบังเอิญอยู่ใกล้ๆช่วยเด็กชายกะลาสีคนใหม่ จึงออกจากเรือทันทีโดยระบุว่าเขาไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อแลกกับสิ่งนี้ ดับเบิลยู เชตกลงที่จะยอมรับเคลเมน เนื่องจากเขาอยู่ที่นั่นแล้วขนของขึ้นเรือเดเมอร์ออกเดินทางและมุ่งหน้าไปยังทะเลเปิดท่ามกลางแสงตะวันที่กำลังตกดินชาวนาที่จากไปมองเห็นเรือในระยะไกลข้ามตัวเองอย่างเชื่อโชคลางบนเรือโทบีแสดง ให้เคลเมนส์ฟังว่าทุกอย่างทำงานบนเรืออย่างไร เขาอธิบายว่าลูกเรือสื่อสาร โดยการแตะบนไม้ห้องโถงภายในเรือ เป็นสัตว์ต่างๆที่เด็กชายดูแลจนหมด ระหว่างการเดินทางแพทย์ ยังพบสุนัขประจำเรือชื่อฮักเคิลเบอรี่ในตอนเย็นขณะที่ลูกเรือเฉลิมฉลองการไปของพวกเขากัปตัน แจ้งวอดิกว่า หลังจากการเดินทางครั้งนี้เขาจะเกษียณ และการควบคุมเดเมอร์จะถูกส่งต่อไปยังวอดิกระหว่างรับประทานอาหารเย็นกะลาสีเรือพูดคุยเกี่ยวกับแผนการของพวกเขาเมื่อมาถึงลอนดอนทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าโทบีและเคลเมนส์ไปตรวจสอบ และพวกเขาเห็นว่ามีลังใบหนึ่งหล่นลงมาและเปิดออกในห้องเก็บสินค้าเคลเมนส์ สืบสวนและพบผู้หญิงคนหนึ่งถูกฝังอยู่ในสิ่งสกปรกในตัวเธอเธอแทบไม่มีชีวิตเลย และแม้ว่าลูกเรือจะไม่อนุมัติเขาก็ทำการถ่ายเลือดให้เธอเพื่อรักษาโรคที่ดูเหมือนติดเชื้อ โดยตระหนักว่าการมีผู้หญิงอยู่บนเรือจะสร้างปัญหาให้เพื่อนคนแรกแนะนำให้โยนเธอลงน้ำแต่กัปตันไม่ต้องการที่จะทำให้การเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาเสื่อมเสียด้วยตอนดังกล่าวเคลเมนส์คือ ภารกิจในการปกป้องหญิงสาวจากความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นและแตกต่างกันของลูกเรือในขณะที่เฝ้าดูที่หางเสือหมอขอให้โทบีเข้ามาแทนที่เขาในภายหลังในเยสเคลเมนส์และลูก เรือเอ็มและเห็นร่างที่น่ากลัวของสิ่งมีชีวิตลึกลับบนดาดฟ้า ซึ่งหายไปในทันทีที่เซเลอร์ขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อตรวจสอบว่าใครที่อาจจะซ่อนอยู่ที่นั่นและสังเกตเห็นเลือดบนพื้นฟุ้งซ่านอยู่ครู่หนึ่งเคลเมนส์และสายตาจากสหายของเขาที่กำลังซ่อมพวงมาลัยเขาออกเดินทางตามหาเขาด้วยกันพวกเขาลงมาในกรงและพบว่าสัตว์ทั้งหมดถูกเชือดรวมทั้งสุนัขบนเรือด้วย พวกเขาพบรอยกัดขนาดใหญ่มีการรายงานเหตุการณ์ต่อกัปตันและลูกเรือก็สรุปได้อย่างเข้าใจว่า เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เคยเกิดขึ้นนอกก่อนที่เคลเมนส์ จะเข้ามาและเด็กสาวที่น่าสงสัยบนเรือสถานการณ์รุนแรงขึ้นและเกือบจะนำไปสู่การกบฏในการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับสัตว์ที่ถูกเชือดแพทย์เตือนว่าโรคพิษสุนัขบ้าติดต่อได้ผ่านการกัดเท่านั้นอย่างไรก็ตามลูกเรือตัดสินใจว่าจะไม่เสี่ยงและโยนพวกเขาลงน้ำเพื่อเตรียมใบเรือรับมือพายุที่กำลังใกล้เข้ามาเคลเมนส์สนทนากับสหายของเขาที่สารภาพว่าได้เห็นบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติในคืนก่อนหน้าตา อามาแพทย์ยังคงพูดต่อการถ่ายเลือดให้กับเด็กผู้หญิงที่เธอพึมพำด้วยความเพ้อฝันและพวกเขารู้ว่าเธอชื่อแอนนาในตอนกลางคืนที่เคลเมนส์พบกับโจเซฟในห้องขังพ่อครัวสังเกตเห็นว่าหนูทุกตัวบนเรือหายไปและเรือปลอดหนูก็ไม่ปกติ โดยเฉพาะหากมีสิ่งใดทำให้พวกเขาหวาดกลัวไปพร้อมๆกันกะลาสีเรือบนดาดฟ้าสังเกตเห็นว่าชั้นในที่ยึดนั้นพังทลายลงราวกับมีบางอย่างหลุดออกมา เขาก็สังเกตเห็นสัตว์ประหลาดในตอนกลางคืนเข้าโจมตีเขาและฟันคอของเขาด้วยกรงเล็บที่มีเลือดออกมากกะลาสีมองดูสัตว์ประหลาดเข้าใกล้เขาและเลียเลือดจากกระดาน ต่อมาเคลเมนส์พบรูในคราบเลือดบนตะแกรงและมีดหล่นซึ่งเขารายงานให้กัปตันทราบในตอนเช้าลูกเรือตัดสินใจว่ากะลาสีเมาระหว่างเฝ้าดูและล้มลงน้ำแต่นี่ไม่ได้อธิบายคราบเลือดแก้มอดับเบิลยูสงสัยว่าหมอเป็นแหล่งที่มาของเลือดคลีเมนอธิบายว่าสัตว์เหล่านี้มีเลือดไหลออกมาและสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อแอนนาตื่นขึ้นมาเธอก็กรีดร้องว่าต้องออกจากเรืออย่างเร่งด่วนแต่ผู้ช่วยอาวุโสปฏิเสธที่จะยอมรับความเชื่อชั่วคราวแม้ว่าลูกเรือจะอารมณ์ไม่ดีในตอนเย็นระหว่างการถ่ายเลือดอีกครั้งแอนนาเปิดเผยกับเคลเมนว่าสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาพบนั้นเป็นสอ ตัวประหลาดจากซานซินเวนีที่กินเลือดมนุษย์ในเมืองของเธอพวกเขาเรียกมันว่าแดรกคูล่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ในร่างมนุษย์มีความสามารถในการสวมหน้ากากต่างๆที่เขาอาศัยอยู่ในปราสาททอใกล้เคียงในหมู่บ้านของเธอโดยให้อาหารแก่ผู้อยู่อาศัยซึ่งผู้เฒ่าจะถวายเป็นเครื่องสังเวยเมื่อแดรกคูล่าตัดสินใจย้ายไปอังกฤษพวกเขาส่งแอนนาไปกับเขาในลังหนึ่งเป็นอาหารเดินเพื่อที่แวมไพร์สามารถกินของว่างเมื่อจำเป็นเมื่อเธอหลบหนีเขาต้องตามล่าคนอื่น เพื่อเอาชีวิตรอด ในเวลากลางคืนบนดาดฟ้าลูกเรือไม่เพียงแต่หวาดกลัวพายุเท่านั้น แต่ยังกลัวสิ่งมีชีวิตที่ซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดด้วยกะลาสีคนหนึ่งโอจินแนะนำว่าแอนนาควรถูกโยนทิ้งไปลงน้ำแต่เขาไม่สามารถพาตัวเองไปทำแบบนั้นได้โดยคิดถึงลูกสาวของตัวเองต่อมาเพื่อนของเขาไปจุดโคมเมื่อเขากลับมาเขาไม่พบโอลิหลังจากนั้นไม่นานเพื่อตอบสนองต่อเสียงเคาะที่สหายของเขาไม่ได้พกมีดติดอาวุธกะลาสีค้นหาแหล่งที่มาของการกระแทกแต่ผลการค้นหาของพวกเขากลับถูกโจมตี โดยสัตว์ประหลาดซึ่งทุบหนึ่งในนั้นให้ตายในเทเรลและปีนขึ้นไป เสากระโดงใช้เชือกแต่สิ่งมีชีวิตก็ตามเขาไปล้อก็ขาดจากเชือก และเรือก็ติดอยู่ในพายุที่รุนแรงลูกเรือรีบไปที่ดาดฟ้าโดยที่เคลมสังเกตเห็นเลือดหยดลงบนเสื้อของโทบีแหล่งที่มาของเลือดคือวูดิโอกินซึ่งเป็นติดอยู่ในเสื้อผ้าพวกเขาช่วยเด็กชายและวางเขาไว้ในห้องโดยสาร โดยที่แพทย์สังเกตเห็นบาดแผลกัดบนร่างกายของเขากัปตันเอลเลียตออกคำสั่ง ให้ตรวจค้นเรือพร้อมลูกเรืออย่างน้อยสองคนร่วมกันพวกเขาค้นหาเรือด้วยโคมไฟและอาวุธแต่ไม่พบอะไรเลยกัปตันเอลเลียตสั่งงอให้หลานชายทำความสะอาดกระจกสายลับขณะขังตัวเองอายุในห้องโดยสารขณะที่พระอาทิตย์ตกดินลูกเรือก็เต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวแม้แต่กระแสน้ำที่ขึ้นสู่ผิวน้ำที่หมดสติไปแล้วก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างวุ่นวายเมื่อได้ยินเสียงโทบี้ออกจากห้องโดยสารของกัปตันในความมืดกึ่งมืดของกรงเขาพบกับโอลูรินซึ่งมีพฤติกรรมแปลกๆดวงตาของโอลินเป้ ลี่ยนเป็นสีขาวกะลาสีพยายามพาเด็กชายไปด้วยแต่โทบี้พยายามหลบหนีและกลับไปที่กระท่อมโอลูรินก็เอาหัวโขกประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเป็นระบบจนมันเปิดออก และโดยไม่สนใจความเจ็บปวดเขาเกือบจะจัดการปลดสลักผ่านรูในประตูได้เมื่อกะลาสีเรือในทางเดินได้ยินความปั่นป่วนที่เกิดจากสัปดาห์ที่พวกเขาพยายามปราบเขาโทบี้ในห้องโดยสารได้ยินเสียงขอให้เขาเปิดประตูแต่เป็นสิ่งงอมีชีวิตลึกลับบริเวณใกล้เคียงป้องกันไม่ให้เขาทำเช่นนั้นเมื่อลูกเรือที่เหลือพยายามอย่างยิ่งที่จะผ่านประตูบาร์แดรคูล่าเข้ามาหาโทบี้อย่างช้าๆและกัดเขาเพียงการมาถึงของแอนนาด้วยปืน ทำให้ทุกคนตระหนักว่าสลักสามารถหักได้ด้วยการยิงอย่างไรก็ตามภายในห้องที่พวกเขาพบเด็กชายหมดสติที่ถูกกัดโดยแดรคิลโคเบ อาการของโคเบแย่ลงด้วยการไว้ทุกที่ลูรินที่ถูกควบคุมไว้ถูกผูกไว้กับ เอ็ม เค เพื่อซักถามแต่เขาเป็นคนเพ้อเจ้อเขาอ้างว่าได้ยินทุกอย่างรวมทั้งเลือดที่ไหลผ่านเส้นเลือดอุกินพูดซ้ำคำว่าเบิร์นส์จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อแสงแรกของแสงแดดสัมผัสเขาทันใดนั้นเขาก็ระเบิดเป็นเปลวไฟซึ่งลุกไหม้อย่างรุนแรงแต่ไม่ลุกลามไปยังเชือกหรือเสาไม้หลังจากความสงสัยอันน่าสยดสยองของโอลินเกิดขึ้นในหมู่ลูกเรือโจเซฟพ่อครัวเชื่อว่าพวกเขาถูกสาปจากบาปของพวกเขาเคลมระบุว่าการติดเชื้อ การที่โอจินที่บริโภคเข้าไปอาจทำให้ลำบากใจเช่นกันโทบี ดับเบิลยู เชแนะนำให้พยายามถ่ายเลือดแบบเดียวกับที่ทำกับแอนนาและปู่ของโทบีกัปตันเอเลียตกลงที่จะช่วยแม้ว่าแพทย์จะไม่แน่ใจว่าจะช่วยเด็กเคลมส์ได้หรือไม่เพื่อเปิดลังที่ถือไว้ค้นหาสัตว์ประหลาดและแอนนาเสนอความช่วยเหลือของเธอแสดงทักษะการจัดการอาวุธขั้นสูงที่น่าสงสัยพวกเขาค้นหาที่เก็บและพบว่าสินค้าเป็นเพียงดินมีเพียงลังเดียวเท่านั้นที่มีล็อกลับเพื่อให้เปิดง่ายแต่ภายในพวกเขาไม่พบอะไรเลยนอกจากหนอนที่เน่าเปื่อยในดินและไม้เท้าที่มีหมาป่าที่จับรูปสอ นีสักขณะพ่อครัวโจเซฟปล่อยเรือชูชีพลำหนึ่งเพื่อหนีจากเรือต้องคำสาปขณะที่เขาพายเรือออกไปในไม่ช้าเขาก็สังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตบินได้ที่น่าสะพรึงกลัวตกลงมาที่ท้ายเรือของเขาเสียงกอรีดร้องที่กำลังจะตายของเขาดังขึ้นบนเรือลำนั้นต่อมาเรือเปล่าก็ล่องลอยไปกลับชนข้างเรือพร้อมๆกันดับเบิลยูแก้มรู้ว่าโทบี้เสียชีวิตจากการติดเชื้อในตอนเช้าพวกเขาฝังเด็กชายไว้ตามกรมศุลกากรทางทะเลที่ห่อเขาไว้ด้วยผ้าใบ เตรียมโยนเขาลงทะเลในระหว่างพิธีกัปตันเอลเลียตมีความรู้สึกว่าหลานชายของเขาจมอยู่กับความเศร้าโศกเขายกผืนผ้าใบขึ้น จากนั้นเด็กชายที่ไร้ชีวิตก็เปิดตาที่ขาวโพลนแล้วพุ่งไปหาปู่ของเขา แสงแดดแผดเผาเขาเหมือนโอลูรินลูกเรือลากเอลเลียตออกไปและโยนเขาลงน้ำ ในขณะที่กัปตันที่บาดเจ็บพักอยู่ในห้องโดยสารของเขาแก้มดับเบิลยูรับคำสั่ง พร้อมคำถามหลายยอข้อสำหรับชาวเคลเมนแต่พวกเขาก็มีศัตรูร่วมกันที่พวกเขาต้องเอาชนะผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยยอกันแผนการล่อลวงแดรกคูล่าแม้ว่าแอนนาจะเตือนพวกเขาว่าการแข่งขันกับความชั่วร้ายและไหวพริบโบราณนั้นเป็นความเข้าใจที่โง่เขลาว่าเป้าหมายของแวมไพร์คือการมาถึงลอนดอนลูกเรือวางแผนที่จะจมเรือก่อน ที่มันจะถึงชายฝั่งอังกฤษ ซึ่งแสดงออกถึงความขัดแย้งอย่างชัดเจนแต่เขาเชื่อมั่นใน แนวคิดที่ว่าเรือลำแรกและสำคัญที่สุดก็คือลูกเรือไม่ใช่แค่กระดานเท่านั้น เขายังเตรียมที่จะเจาะเรือเป็นการส่วนตัวในระหว่างวันลูกเรือเตรียมกับดักสำหรับแดรคูล่าตอกตาข่ายเหนือฟัก และสร้างรังการในการมาเยือนของแมสเคลมส์กัปตัน ที่แสดงสัญญาณของความบ้าคลั่งเลียต่อต้านการออกจากเรือ โดยอ้างว่าสิ่งมีชีวิตสัญญาว่าจะคืนหลานชายของเขาหากเขาส่งเดมเมอร์ไปที่ฝั่งแม้จะมีการคุกคามด้วยอาวุธเคลเมนส์และแอนนาคัดค้านแนวคิดนี้ โดยอธิบายว่าผู้โดยสารจากที่กักขังไม่ได้ผู้ช่วยให้รอด แต่เป็นนักฆ่าที่ชั่วร้ายซึ่งยอมจำนนต่อการโน้มน้าวใจ เอลเลียตตัดสินใจที่จะอยู่บนเรือที่กำลังจมเพราะเขาไม่มีที่อื่น ให้ไปในเวลากลางคืนลูกเรือที่รออยู่ในการซุ่มโจมตีเรืออยู่ห่างจากถึงอังกฤษเพียงไม่กี่นาทีแต่ทันใดนั้นทะเลก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบอย่างน่าสงสัยบดบังทัศนวิสัยทั้งหมดแก้ม ดับเบิลยู และกะลาสีเรือกำลังซ่อนตัวอยู่ในเดอะโครสเนสในขณะที่เคลเมนส์และแอนนาควบคุมเรือเพื่อล่อแดรคิวล่าแผนเกิดผิดพลาดเมื่อแวมไพร์โจมตีเสากระโดงซุ่มโจมตีกะลาสีเรือตกเป็นเหยื่อของกรงเล็บของแวมไพร์โบเซนเล็งไปที่สัตว์ประหลาดในสายหมอกอย่างไรก็ตามเมื่อเขาลงมาแดรคิวล่า โจมตีเขาแก้ม ดับเบิลยู ล้มลงในช่องฟักหักขาของเขาด้วยเสียงร้องเขาสั่งให้คนอื่นๆ เตรียมเรือชูชีพจากนั้นเขาก็แอบย่องไปที่ขอบเรือด้วยขวานในขณะที่แอนนาและเคลมส์ลดแก้มไม้ของเรือชูชีพลงขอโทษเดมเมอร์และเริ่มออกเดินทางทำลายเฮอเพื่อจมสกุลแต่เขาก็ยังทำสิ่งที่เริ่มไม่เสร็จจะในขณะที่เขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดเคลมส์พบช่องโหว่และขวานที่ถูกทิ้งก็กลับมาที่ดาดฟ้าเพื่อกัปตันแต่ลีอักที่ยึดวงล้อต้องการอยู่กับเรือของเขาเขาเผชิญหน้ากับแวมไพร์ที่กำลังจะตายในการเผชิญหน้า เคลเมนส์ พบว่ากัปตันถูกมัดไว้กับพวงมาลัยหลังจากปล่อยตัวเขาเขาได้ยินคำขอสุดท้ายของเอลิอัสที่จะรายงานว่ากัปตันไม่เคยออกจากเรือจากนั้นเขาก็ท้าทายแวมไพร์ที่ดูถูกเขาโดยพยายามชะลอแดรคิวล่าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ปรากฏตัวขึ้นและโจมตีหมอแต่แอนนาก็ยิงเขาจากด้านหลังด้วยปืนไรเฟิลทำให้เขาเสียสมาธิ แต่ในวินาทีสุดท้ายสัตว์ประหลาดก็จับหมอด้วยกรงเล็บแวมไพร์ที่คอของเขาตั้งใจจะกินบาดแผลแต่แอนนาก็ตัดเชือกส่งเสากระโดงลงมาทับเขาในขณะที่สัตว์ประหลาดถูกต้นไม้ปักหมุดลูกเรือจึงกระโดดลงน้ำโดยหวังว่าจะได้ขึ้นเรือชูชีพที่ลดลง ขณะที่ผู้ดูแลประภาคารเห็นเรือควบคุมนอกชายฝั่งและแอนนาและเคลเมนก็ลอยอยู่บนซากเรือพวกเขาไม่รู้ว่าแดรคูล่าหนีรอดจากกับดักได้แล้วก่อนจะจมเรือลงเอยด้วยการวิ่งบนชายฝั่งงออังกฤษณจุดที่แดรคูล่าสามารถผลักเสากระโดงออกจากร่างได้และคำรามอย่างมีชัยในยามรุ่งสางแอนนาวางแผนจะแล่นออกไปโดยรู้ว่าการติดเชื้อในเลือดของเธอยังไม่หายไปและการถ่ายเรืออดจะเพียงเลื่อนสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ออกไปเธอเต็มใจเลียนแบบตัวเองท่ามกลางแสงแดดก่อนที่เคลเมนส์จะลอยขึ้นฝั่งในฉากสุดท้ายในลอนดอน นักข่าวรายงานเกี่ยวกับผู้รอดชีวิตจากเดมเคลมสที่ซ่อนตัวจากความอื้อฉาวเดินไปตามมือที่เขาพบเขาในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ที่ชายคนนั้นแสร้งทำเป็นเป็นขุนนางในขณะที่เขาออกจากแดรกคูล่าทำเครื่องหมายที่หมอด้วยรอยขีดข่วนบังคับให้เขาติดตามเส้นทางที่หนังจบลงที่นี่อย่าลืมแบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็น